หนาวไร้ทุกคนหนาาเทหนาว่ะอยู่ร่วงข้างบางทุกคนเป็นจริงได้ทุกคนเฮ้ยเป็นจังได้ม่ใหน้ากันไ่มือทุกคนหนาวบออยู่ฟังไทยทุกคนอยู่เบียงหน้าวบอทุกคนอยู่ร่วงข้างบางลวหน้าไล่ทุกคนมาไปมาฟิ้งไปนํากันนี่นี่ตั้งเต่าทานอยู่นี่นะมาทุกคนมา้มนี่กรบบุีมย่างไร้เลยทุกคนนี่เมนูจัดหนักจัดเต็มทุกคนเฮ็ดลดเด็ด้มนี้ชิตตำตีนไก่สามหุ่งนี่ทุกคน มาทุกคนมามาเริ่มต่ำกันเลยมว้าวไล่แหางมาทักทายสบายดีเนาะลืมทักทายสบายดีทุกคนน่าร่จนสะบันจนลืมทักทายสบายดีเนาะทุกคนอโรมณสู้สบายดีมึงเพื่อนทุกคนวันนี้ท่านพ่ออนงพามาต่ำตีนไก่ทุกคนลืมทักทายสบายดีทุกข้อโทษข้ออภัยไล่ทุกคนกินทอท่ากันบอทุกคนปรใเ้หน้ากันไล่มือน่าร่าไรทุกคนดูอุ้ยสุดโคตรเลยสิมาเฮ็ดนี่แหละทุกคนต่ำตีนไก่แกแกเน่า โคตรหนาวเลยทุกคนอยู่ประเทศเราเนี่นี่เครื่องเคียงมันกับมีย่างไรคือเก้าวฮัลเลทุกคนเลยมีมักนาวแล้วก็มักเล่นมะเขือเทศแล้วก็คาดอะไรกับมักเผ็ดนี่แหละทุกคนนี่มามาเริ่มต่ำกันเลยเด้อทุกคนนี่ทำน้องเป็นคนเป็นคนมักกินเผ็ดเนาะเผ็ดใสจละลายนี่แหละเนาะเครื่องปรุงเหมือนเครื่องเคียงก็มีเนี่ยบ่มีย่างไรแหละมีแหละมีเป็นนัวมีปัดเดกคือเก้าทุกคนโอ้กะปินี่แหละกะปิ โอเคอาการนี้น้ำปลาสโกน้น้ำตาลคือเก้านี่แหละทุกคนเ้้ยมามามาเริ่มตำกันเลยเนาะนี่แหละทุกคนเมน,นี้อัดคลิปตอนเลี้ยงทุกคนค่อยข้ามยำเลี้ยงแล้วก็มันคอยมันกรอัอาก้าวหน้านหนึ่งเดย์จิงดอยอยู่ฟังไถ่หน้าโบ สบายดีเอฟซีทางฟังไทยเดอ้อสบายดีเอฟซีทางติ๊กตอกเดอ้อนักทุกคนเดอ้อเขามาขอบใจที่เข้ามาส่งติดตามเดอ้ออย่าลืมฝากกดไกกลค์กดแชร์คือเกอาแเลยสองท่านว่าหนุ่มจแซ่บคือเกอาขนาดเดอ้อทุกคนเดอ้อนี่กะปิใส่ทุกคนเอ้ยกะปิใส่สันว์น,นึงเลยเอาไปรตรงสาลร่ายเดอ้อเอาจะปาเล็กเด้อนะตั้มนี่ซากป,ปิตั้ม จำลรกๆเลยจะเล็กจะโบรแรกก็ได้แล้วแต่น่าว่าอยู่ประเทศเราวนี่นยเสื้อคลุมเสื้อบัอกห่ายนี้เยนี่เนะี่น่าวกินินตำมังคุงกินเกมอันแกฮอ,อ,อนเออแกฮอนเราสนแกน่าวน่าวจุดสบันเบาทึกเบาผิด ซาเนี่มักเรนเดอร์นี่มักเรนเดอร์มักส้มกับซาเล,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 ล่ไล่โรสแลเต้แล้วเต้ขนมักนะก,กินมักเรนไล่ไล,ล,ลกินผิวงามเป <c oughs> กินได้หน้าบออยู่ประเทศไทยนี่เทศเลาว์หน้าไรเดอร์ถ้ากันได้ยังกินได้ทุกคนไปฟังไทยนะคอมเมนต์มาทักแทกันได้เดอ้อสบายดีเอฟซีทาง YouTube เด้์เดอ้อเอฟซี FC ทางทิกตอกเอฟซีทางเพจ เอฟซีทางเฟซบุ๊กพร้อมเดอ้ออย่าลืมฝากกดไลค์ like กดแชร์ share เด้ออย่าลืมกดซับสไครต์เด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้ท่านหมออานองเห็นคลิปต่อไปเด้อทุกคนมนเล่นเซฟและไล่รถเหมอยใครเซฟเป็นคนมกักซซำม,มักเล่นเป็นคนกินมักเล่นเนี่ยแซบเซ tắm ngọt ngọt này đấy Bác nào đi nằm lại Bác nào, bác nào xì nó nhớ nhớ สม้มมากินตำมะนา <c ười> วนี่น้ำไหลไหลน้ำไหลแตกพวแตกพวะโคตรหวานเอาจ นี่ภาคหนาวนนวยยละปลุสมใส่ไล่ไล่รนวยนวกนี่แหละทุกคนเยน้ำปาเนี่แตปวปวดปวดปวนี่แหละน้ำปลา น้ำปลาเดินนี่เดินวุ้นไมยแตก๊กพวกปลาแดกของจำนวนทั่วไทยของไอ้เพชรสหรัฐคือเก้านี่แหละทุกคนเอ้ยสันสันก่อนสันสันก่อน,น,นก่อนซอโอเคจ้วกลงไปนี่แหละทุกคนเอ้ยนั่นวุ้เสียบเสรดียอดเลย มาน,นี่เตะผัวผัวยอ,อ,อดบนเซบึฟเป็นหัวใส่ถ้ามักหนวกเป็นหัวเสลเล่เลนาะม,มันโบว์บ้านกับเป็นตานไซเดน้นดมนดามโดดโดักรถสร้างรถโตสร้างบ้านหัวมานี่แหละวจวดจวด,ด,ดเลยเนาะ โคตมแซ่บยอดเอามาหุงใส่เด้อทุกคนเด้อหุงใส่เอามาืองสะก่อนแล้วบ้อยตีนใส่แล้วก็คนๆพอกเลยจวดจวดเลยเนะาะตำส้มนี่บ่ยากตำกินไก่นี่เรียกตำมุ่งโชวไปนี่แหละจวดจวด quần ơi sụn nhọt sụn nhọt, sự nhọt xếp quần à, xếp bữa này, này lẽ, khuẩn xếp ơi, khuẩn ơi, mà, mà, lại nhà hàng, xếp con hồn cầm đơ. บูมีอย่างไรนี่แหละผักบงแล้วกับผักงอมน,นี่แหละคุกเก่านี่แหละทุกคนเอ้ยมาเด้อมาเด้อจวดกันเด้อทุกคนเด้อ ยอดทุกคนด้ยแดงจึงคืองนะแล้วของแซบพะบึงนี่นี่ทุกคนมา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 คุณดาข้องแซบของ,ของนัวสุดยอดสวดสวดนอตสวดย็อตสวดยอด เซ็บมานวนกันนี่เป็นจังได้จังได้นะเสียโบนี่ม,มามามาเซ็บมานวนกันมาทุกคนมานี่บว่าไรอย่างหา่างมาเด้อมาเด้อเซ็บมานวนกันเด้อทุกคนเด้อเขาเงีง่เ,เง่าเขางียเง นี่มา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 ปลาร้าไงฮงตำตรินตำตรินไก่นี่ทิสซูหกักกามีโอเคนำหอกเอามานี่แก้เพชรนี่มักสตรอเบอรีห่หักกามีนี่กองฟักจะฟักเซนี่นี่เห็นโบ กินหมดแล้วเลือเดอเตเท่านี้เ่ในแงยๆโคตรเลยกลมหวานกลมแซ่บขอบใจเด้อโมที่ซักมาให้มาทุกคนไหมเปายย่าร้อยยี่ห้ามกินตำเหมือนกันเด้อตำตรีนไก่ตำตรีนตำตรีนมาเด้อมาเด้ยอเป่าร้อยยี่หางสุดยอดเลย มันเน่ามันเน่าหยองเลยอู้อืมหอมเจ็บคนมีงาเสมอเด้อถนัดกลัววัดกลินไก่อืม ม,มากินกันด้วพี่น้องเจมผ่าบุมดดอก sáp sáp cái nồi Nè subscribe cho kênh Go. ฮ่าฮ <H at> ่าถูกให้หน้าวเลยทุกคนกินเพชรซะเนี่ย mình thì nó cũng kinh งอนเลยเมื่อนี้อัดคลิปต่อแรงทุกคนค่อยขำยำแรงเหรอฟาก็มืดมากมืดมาอยากต่อเ้าก็นหน่า มืดกือบตาแล้วจำคำนี้กับิไปแล้วทุกคนจิไปกิปิดไปกินอันนี้ต่อมันคำมืดละมันสิวเห็นดละจำคำนี้ซะ ตีนไก่ขมยังอืมแจกได้ทุกคนคั่มือคั่มาแล้วทุกคนอืมมื่อแล้วให้คลิปตัวแรงมาอนี้ โอเคทุกคนถ้ามากินมีก็ลืมฝฟักกไลไรกดุศลเด้ทุกคนตำตีนไก่เนาะทุกคนเมื่อหนพอกันไหม่มือน,นี้ข้อลาไปก่กนทุกคนบายอรลลัว่าบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้ทุกคนบายอรลลัว่าเมื่อไน <c oughs>